สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูอ็อกไก่หรือว่าอุ๊กไก่ เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของทางเหนือนะคะ รสชาตินี่กลมกล่อมนัวสุดๆ สูตรนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน กลิ่นหอมฟุ้งไปหลายบ้านเลยล่ะค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำเนื้อไก่มาล้างให้สะอาดแม่ลุงใช้เป็นส่วนของสะโพกไก่นะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ขยำให้ทั่วไก่ ไก่ของเราจะได้ไม่คาวค่ะ ถ้าไม่มีส่วนสะโพกก็ใช้เป็นส่วนของน่องไก่หรือว่าปีกไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ พอขยำได้ทั่วดีแล้วก็ล้างให้สะอาดดี สำหรับเนื้อไก่ใช้ตามชอบได้เลย อยู่ที่ว่าจะทำมากทำน้อย ของแม่ลุงก็จะทำแค่พอกินนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องแกง นำข่ามาซอยนะคะ ข่าแม่ลุงใช้ประมาณหนึ่งแง่ง ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย เวลาเราเอาไปตำจะได้ละเอียดได้ง่ายๆหลังจากที่เราหั่นข่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำตะไคร้มาซอยสำหรับตะไคร้แม่ลุงใช้ประมาณสามต้น สำหรับสมุนไพรเน้นได้ตามชอบเลยนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งช่วยดับกลิ่นคาว แล้วก็ทำให้เมนูอ๊อกของเราเนี่ยมีกลิ่นหอม วันนี้แม่ลุงใช้เป็นหอมพม่านะทุกคน ใครมีหอมไทยก็ใช้เป็นหอมไทย หรือว่ามีหอมแขกก็ใช้เป็นหอมแขก สับให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย เวลาเราตำจะได้ละเอียดได้ง่ายๆ สำหรับพริกแม่ลุงใช้เป็นพริกจินดาแดง ถ้าใครมีพริกแห้งให้ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ กลิ่นจะได้หอม ตามด้วยขมิ้นค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้น เกลือแกงหนึ่งช้อนชา ตำทุกอย่างให้ละเอียด หรือถ้าใครไม่สะดวกตำก็นำไปปั่นก็ได้นะคะ เนื้อของพริกแกงเนี่ยจะได้เนียน พอตำพริกแกงได้ละเอียดดีแล้วใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตำกะปิให้เข้ากับทุกอย่าง พอตำในส่วนของเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเครื่องแกงเนี่ยมาผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอม ผัดให้เครื่องแกงหอมดีเลยค่ะ แล้วก็ให้สมุนไพรต่างๆออกกลิ่นดีซะก่อนนะ พอสมุนไพรส่งกลิ่นหอมฟุ้งได้ที่ดีแล้วนะคะ ใส่น้ำล้างครก น้ำล้างครกกะให้พอดีกับเนื้อไก่ที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติไว้เลยค่ะ ใส่เป็นน้ำตาลทราย ผงชูรส ผงปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำมันหอยก็จะช่วยให้น่องไก่ของเราหรือว่าสะโพกไก่ของเราเนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ รสนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่เด็ดสูตรนี้นะคะแม่ลุงจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยสักน้อยหนึ่ง พอให้รสชาติมีความนัวแล้วก็กลมกล่อม คนเครื่องปรุงให้ละลายดี พอเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่สะโพกไก่ อันนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะ ถ้าใครไม่ชอบสะโพกก็ใช้เป็นปีกหรือว่าเป็นน่องก็ได้นะคะ ตุ๋นด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่ของเราจะสุกนิ่ม ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อไก่สุกนะคะ เราก็จะนำใบมะกรูดมาซอยเตรียมไว้ ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะทุกคน ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมแล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ พอหั่นใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วตามต่อด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน ออกมาได้สักพักนะคะ น้ำก็งวดดีแล้ว อ่า เนื้อไก่ของเราก็สุกนุ่มดีแล้วค่ะ ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะ เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมน้อยนึง โหยทุกคน เป็นรสชาติที่อยากกินมานานแล้วนะคะ รสชาตินัวกลมกล่อมอร่อยได้ที่มากๆ ใครชอบกินรสไหนนำก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ พอได้รสชาติแล้วใส่เป็นใบมะกรูดซอย ใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ ตามต่อด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง พอเพิ่มผักต่างๆลงไปแล้วกลิ่นนี่ยิ่งหอมค่ะทุกคน หอมไปห้าบ้านแปดบ้านเลยนะคะ รับรองเพื่อนบ้านต้องมีสะดุ้งแน่นอน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูอ็อกไก่หรือว่าอุ๊กไก่ เป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะคะทุกคน เนื้อไก่นุ่มแทบจะละลายในปาก รสชาตินี่อร่อยนัว แล้วก็มีความหอมจากสมุนไพรต่างๆ กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีข้าวเหนียวก็สามารถกินกับข้าวสวยได้ อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ